มีอีกเคสหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านมาปรึกษาเนี่ยนะครับ ไปกู้เงินกับ เจ้าหนี้ผู้ให้กู้นะครับกู้มา150,000เนี่ยนะครับ แต่ในสัญญาเงินกู้เนี่ยนะครับก็ระบุว่าเป็นการกู้ยืมเงินกัน 500,000 บาทเนี่ยนะครับซึ่งสัญญากู้ดังกล่าวก็ ลูกหนี้เนี่ยนะครับเป็นคนกรอกข้อความแล้วก็ลงลายมือชื่อนะครับซึ่งเจ้าหนี้ก็อ้างว่าเป็นการกรอกไว้ป้องกันการเบี้ยวเฉยๆเนี่ยนะครับแต่หลังจากการกู้แล้วนะครับลูกหนี้ก็มีการชำระเนี่ยนะครับแต่การชำระดังกล่าวก็เป็นการยื่นเงินสดให้ทางเจ้าหนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับทางลูกหนี้ก็ผิดนัด ไม่ชนะเพียง2-3 งวดเนี่ยนะครับทางเจ้าหนี้ก็ทวงถามแล้วก็ ลูกหนี้ก็ยังไม่สามารถชำระได้เนี่ยนะครับต่อมาก็เมื่อเจ้าหนี้ไม่ได้รับชนะก็จะมีการฟ้องคดีเนี่ยนะครับ ผิดสัญญากู้ยืมเงินก็จะมีการฟ้องเนี่ยนะครับฟ้องยอดเงินทั้งหมดก็ 500,000 บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งลูกหนี้ก็มาบอกทนายความเนี่ยนะครับว่าเงินจริงๆรับไป 150,000แต่ลงในเอกสารสัญญาเงินกู้นั้นนะครับเป็น 500,000 บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เถียงกับทนายเนี่ยนะครับว่าทนายก็บอกว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยสู้ยากพอสมควรเนี่ยนะครับแต่ก็จะสู้ให้นะครับแต่ก็มาเถียงกับทนายเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วก็สู้ไม่ยากเพราะว่าจริงๆรับเงินมาแค่ 150,000นะครับซึ่งทนายเคยทำคลิปลักษณะอย่างนี้ไว้แล้วเนี่ยนะครับว่า รับเงินมาน้อยแต่สัญญากู้ระบุว่าสูงเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะสู้ยากมากๆเลยนะครับก็ว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเวลากู้ยืมเงินใครเงินที่รับมากับสัญญากู้ต้องตรงกันนะครับ